เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการเฉลยเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยาของอาจารย์สมานแก้วไวยุทธชุดที่หนึ่ง สำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ สี่สิบเจ็ด กันเลยค่ะ ข้อ สี่สิบเจ็ด นะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดต่างจากพวก ช้อยหนึ่ง หัวมันแก้ว หัวแครอท ช้อยสอง หัวเผือก หัวมันฝรั่ง ช้อยสาม แง่งข่า แง่งขิง ช้อยสี่ แห้ว หัวกระเทียม ช้อยห้า เง่ากล้วย เง่าพุทธรักษา อ่ะ สำหรับข้อนี้เนี่ย keyword ก็คือเขาต้องการให้เรารู้ว่า พวกเนี้ยมันเป็นลำต้นสะสมอาหารหรือรากสะสมอาหารหรือว่ามันเป็นส่วนใดๆของพืชนั่นเอง อ่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ส่วนที่มีหน้าที่พิเศษของพืชเนี่ยก็คือรากและลำต้น อ่ะ ดังนั้นในการทำโจทย์ข้อนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับหน้าที่พิเศษของรากและหน้าที่พิเศษของลำต้นกันเลยค่ะ อ่ะ มาดูหน้าที่พิเศษของรากกันก่อนดีกว่าหน้าที่พิเศษของรากหน้าที่แรกก็คือ รากค้ำจุน หรือเรียกว่า prop root นั่นเอง รากค้ำจุนเนี่ย จะแตกออกจากข้อของลำต้นเหนือดิน ช่วยพยุงลำต้น เช่นในพืชประเภท รากโกงกาง ข้าวโพด ลำเจียก เตยพวกนี้ อ่า อันนี้คือรากค้ำจุนนะคะ จะช่วยในการพยุงลำต้นพบในพวกโกงกาง ข้าวโพด ลำเจียก เตย มาดูหน้าที่พิเศษของรากหน้าที่ที่สองก็คือ รากยึดเกาะนั่นเอง รากยึดเกาะเนี่ย ภาษาอังกฤษก็คือ climbing root รากยึดเกาะเนี่ยจะทำหน้าที่ยึดเกาะกับเสาหรือไม้อื่นๆ อย่างเช่นพวกรากพลูด่าง รากพริกไทย อ่า ประมาณนี้ รากประเภทที่สาม รากประเภทที่สามคือรากหายใจ รากหายใจ ภาษาอังกฤษก็คือ aerating root รากหายใจเนี่ยมันจะแตกแขนงจากรากใหญ่ แล้วโผล่เหนือพื้นดินหรือพื้นน้ำ อย่างเช่นพวกรากลำพู โกงกาง แสมพวกนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรากหายใจนะคะ ต่อมาหน้าที่พิเศษของรากชนิดที่สี่คือ รากสังเคราะห์แสง รากสังเคราะห์แสงภาษาอังกฤษก็คือ photosynthetic root รากสังเคราะห์แสงเนี่ย ก็จะแตกแขนงออกจากลำต้นและมักมีสีเขียวของคลอโรฟิลล์เช่น รากไทร รากกล้วยไม้เป็นต้น ต่อมาหน้าที่พิเศษของรากชนิดที่ห้าก็คือ รากสะสมอาหารนั่นเอง รากสะสมอาหาร ภาษาอังกฤษก็คือ storage root รากสะสมอาหารเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันมีไว้สะสมอาหารจำพวกแป้งนั่นเอง เช่นในพวก หัวผักกาด หัวผักกาดเนี่ยก็คือหัวไชเท้านะคะ หัวผักกาด แครอท มันเทศ มันแก้ว มันสำปะหลัง กระชาย บีทรูท อ่า พวกนี้เป็นรากสะสมอาหาร อ่ะ อ่ะ ทบทวนกันก่อนจะไปหน้าที่พิเศษของลำต้น รากเนี่ย รากมีหน้าที่พิเศษได้ ห้า ตัวอย่างก็คือ รากค้ำจุน รากยึดเกาะ รากหายใจ รากสังเคราะห์แสง แล้วก็รากสะสมอาหารนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็คือหน้าที่พิเศษของรากนะคะ ต่อมา มาดูหน้าที่พิเศษของลำต้นกัน หน้าที่พิเศษของลำต้นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นลำต้นใต้ดินกับลำต้นเหนือดินนะคะ อ่ะ เรามาดูลำต้นใต้ดินกันก่อน ลำต้นใต้ดินหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า underground underground stem หน้าที่พิเศษของลำต้นใต้ดิน ตัวอย่างแรกก็คือเหง้า อ่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าไรโซม เหง้าหรือไรโซมเนี่ย จะเจริญขนานกับผิวดิน อ่ะ เจริญขนานผิวดิน มีข้อปล้องสั้นๆ แล้วก็ มีใบเกล็ดหุ้มตา อ่ะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นพวก ขมิ้น ขิง ข่า พุทธรักษาแล้วก็กล้วย อ่า พวกนี้จะเรียกเป็นเหง้า ขมิ้น ขิงข่า พุทธรักษาจะเป็นลำต้นใต้ดินประเภทเหง้านะคะ ต่อมาลำต้นใต้ดินประเภทที่สองก็คือ tuber นั่นเอง tuber เนี่ย จะเป็นลำต้นที่มีอาหารสะสม มีข้อปล้อง สามถึงสี่ ปล้อง เช่นพวก มันฝรั่ง มันหัวเสือ อ่า ต่อมา ลำต้นใต้ดินประเภทที่สาม เรียกว่าเบล ลักษณะของเบลเนี่ย ก็คือจะมีใบเกล็ด ทำหน้าที่สะสมอาหาร ใบเกล็ดเนี่ยภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า scale leaf ทำหน้าที่ สะสมอาหาร ซึ่งใบเกล็ดเนี่ย จะซ้อนกันหลายชั้น จนเห็นเป็นลักษณะเป็นหัวกลมๆค่ะ อ่ะ ลำต้นใต้ดินประเภทเบลเนี่ยมีในพืชชนิดไหนบ้างก็อย่างเช่นพวก หอม กระเทียม พลับพลึง ว่านสี่ทิศ อ่ะ พวกเนี้ยจะเป็นลำต้นประเภทเบลมีใบเกล็ดทำหน้าที่สะสมอาหาร ต่อมาลำต้นใต้ดินประเภทที่สี่ก็คือประเภทคอมนั่นเอง อ่ะ ลำต้นประเภทคอมเนี่ย มันจะมี ข้อปล้องชัดเจน มีใบเกล็ดบางๆ เป็นลำต้นสะสมอาหารด้วย แล้วก็ มีตาตามข้อ อ่ะ ลำต้นประเภทคอมเนี่ยพบในพืชชนิดไหนบ้าง ก็อย่างเช่น เผือก แห้ว ซ่อนกลิ่นอะไรพวกนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือประเภทของลำต้นใต้ดินนะคะ ลำต้นใต้ดินก็มีอยู่สี่ประเภทคือ เหง้าหรือว่าไรโซม ทิวเบอร์ บัลบ์ คอม ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็พบในพืชแต่ละชนิดแตกต่างกันไป อ่า ต่อมา เรามาดูหน้าที่พิเศษของลำต้นเหนือดินกันบ้าง ลำต้นเหนือดินนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า aerial stem ลำต้นเหนือดินเนี่ย ประเภทที่หนึ่งคือ ลำต้นเลื้อย หรือเรียกว่า prostate stem ลำต้นเลื้อยเนี่ยจะเลื้อยขนานไปกับผิวดินหรือผิวน้ำ ซึ่ง เราก็จะสามารถเรียกว่าลำต้น เราจะสามารถเรียกลำต้นที่เลื้อยขนานไปกับผิวดินหรือผิวน้ำเนี่ยว่าไหลก็ได้ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าสโตลอนนะคะ ลำต้นพวกนี้ จะพบในพืชประเภท หญ้า ผักบุ้ง ผักกระเฉด ผักตบชวา สตรอเบอรี่ อ่ะ พวกนี้ก็จะเป็นลำลำต้น ลำต้นเลื้อยหรือว่า prostate stem นั่นเอง ต่อมาลำต้นเหนือดินประเภทที่สองก็คือ ลำต้นไต่ หรือว่า climbing stem climbing stem เนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นประเภทย่อยๆอีก อ่ะ มาดูประเภทแรก เรียกว่า twiner ค่ะ twiner เนี่ย จะเป็นลำต้นที่ไต่ขึ้นสูง ใช้ลำต้นพันกับหลักเป็นเกลียว อ่ะ พืชที่มีลำต้นแบบทไวเนอร์เช่นอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นพวก ถั่ว บอระเพ็ด เถาวัลย์ อะไรพวกนี้ อ่ะ ต่อมาลำต้นไต่ประเภทที่สอง ลำต้นไต่ประเภทที่สองเรียกว่า stem tendril หรือว่าภาษาอังกฤษก็ขอขออภัยค่ะ ภาษาไทยก็คือมือเกาะนั่นเอง ก็คือ ลำต้นเนี่ยจะดัดแปลงเป็นมือเกาะ แล้วมือเกาะเนี่ยก็เอาไว้ พันหลักเพื่อไต่ขึ้นที่สูงนั่นเอง แล้ว พืชที่มีลำต้นแบบ stem tendril หรือว่ามือเกาะได้แก่อะไรบ้าง ก็อย่างเช่นพวก บวบ แตงกวา ฟักทอง พวงชมพูประมาณนี้ อ่ะ ต่อมามาดูลำต้นไต่ประเภทที่สามกัน ลำต้นไต่ประเภทที่สามเนี่ยก็คือ stem thorn หรือว่า ลำต้นเปลี่ยนเป็นหนามนั่นเอง อ่ะ ลำต้นที่เปลี่ยนเป็นหนามเนี่ย ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นหนามจะพบในพวก <coughs> พี่ขอเขียนสั้นว่าหนามเลยนะ จะพบในพืชประเภท เฟื่องฟ้า มะกรูด มะนาว แล้วก็ไมยราบพวกนี้ คือลำต้นเปลี่ยนเป็นหนามนั่นเอง สำหรับลำต้นไต่เนี่ยก็มีทั้งหมดสามประเภทคือ Twiner Stem Tendril แล้วก็ Stem Thorn ประมาณนี้ ต่อมามาดูลำต้นเหนือดินประเภทที่สามก็คือ Cladophyll Cladophyll เนี่ยลำต้นจะเปลี่ยนเป็นลักษณะคล้ายใบ ก็คือทำหน้าที่แทนใบเลย มีสีเขียวสังเคราะห์ด้วยแสงได้อะ แล้วลำต้นประเภทคลาโดฟิลที่ลำต้นเปลี่ยนเป็นลักษณะคล้ายใบ ทำหน้าที่แทนใบ มีสีเขียวสังเคราะห์ด้วยแสงได้เนี่ย จะพบในพืชประเภทอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นพวก สนทะเล พญาไร้ใบ แล้วก็กระบองเพชร ก็คือพวกนี้ลำต้นก็จะมีสีเขียวและสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้แทนใบเลยนั่นเอง อ่ะ ต่อมาลำต้นเหนือดินประเภทที่สี่ ก็คือ เบลบิลนั่นเอง เบลบิลเนี่ยจะเป็น ลำต้นเหนือดินสั้นๆ มีใบออกมาเป็นกระจุก ลำต้นสั้น ใบเป็นกระจุก พบในพืชประเภทไหนบ้าง ก็อย่างเช่นพวกหอม กระเทียมพวกนี้ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประเภทของลำต้นเหนือดินทั้งสี่แบบ ก็คือลำต้นเลื้อย prostrate stem ลำต้นไต่ climbing stem ซึ่งก็แบ่งเป็นสามประเภทย่อยๆ อ่ะ แล้วก็มี cladophyll แล้วก็ bulbil ซึ่งลำต้นแต่ละประเภทเนี่ยก็จะพบได้ในพืชที่แตกต่างกันไปนั่นเอง ทีนี้น้องๆรู้จักกับหน้าที่พิเศษของรากและหน้าที่พิเศษของลำต้นกันไปแล้ว เราย้อนกลับไปดูโจทย์กันนิดนึง โจทย์เขาถามว่าข้อใดต่างจากพวก ดังนั้นเราจะมาพิจารณากันว่าแต่ละช้อยเนี่ยข้อไหนมันเป็นรากข้อไหนมันเป็นลำต้นนะคะ อ่ะ มาดูข้อแรกกันเลย หัวมันแก้วและหัวแครอท หัวมันแก้วและแครอท อ่ะ นี่ มันแก้วและแครอทเป็นรากสะสมอาหารถูกไหม ดังนั้นเราก็ โน้ตไว้ก่อนว่าข้อหนึ่งเนี่ยเป็นรากทั้งสองทั้งสองชนิดเลย ต่อมา ช้อยสองหัวเผือก หัวมันฝรั่ง อ่ะมาดูกัน หัวเผือก เผือกเป็นลำต้นประเภทคอม ส่วนมันฝรั่งเป็นลำต้นประเภททิวเบอร์ ดังนั้นถ้าพูดโดยรวมเนี่ยทั้งสองประเภททั้งหัวเผือกและมันฝรั่ง มันเป็นประเภทลำต้นถูกไหมคะ ต่อมาช้อยสามแง่งข่าแง่งขิง อ่ะแง่งข่าแง่งขิงเนี่ยก็เป็นลำต้นใต้ดินประเภทเหง้า อ่ะหรือว่าไรโซม ดังนั้นช้อยสามก็เป็นลำต้นทั้งสองประเภท ต่อมามาดูช้อยสี่แห้วหัวกระเทียม แห้วหัวกระเทียมเนี่ย ก็เป็นลำต้นใต้ดิน โดยแห้วเป็นลำต้นประเภทคอม ส่วนกระเทียมเป็นลำต้นประเภทเบลนั่นเอง พูดโดยรวมทั้งสอง ก็เป็นลำต้นนั่นเอง ต่อมา มาดูช้อยห้าเง่ากล้วยและเง่าพุทธรักษา เง่ากล้วยและเง่าพุทธรักษา บอกอยู่แล้วเป็นเง่า เง่าหรือไรโซมก็คือลำต้นใต้ดินนั่นเอง เง่ากล้วย เง่าพุทธรักษา อ่ะ ดังนั้นสำหรับช้อยข้อห้าก็เป็นลำต้นอีกนั่นเอง จากการที่เราโน้ตกันไว้เนี่ยว่าแต่ละข้อเป็นลำต้นหรือว่าเป็นราก เราก็จะเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมว่าข้อไหนมันต่างจากพวกอ่ะ choice สองถึง choice สี่เนี่ยเป็นลำต้นหมดเลย ส่วน choice หนึ่งเป็นราก ดังนั้นข้อที่ต่างจากพวกก็คือ choice หนึ่งนั่นเองค่ะ เพราะว่าหัวมันแก้วกับหัวแครอทเนี่ยเป็นรากอ่ะ ดังนั้นการที่จะทำโจทย์ข้อ สี่สิบเจ็ด เนี่ยน้องๆต้องรู้ก่อนว่า เออคำว่าข้อใดต่างจากพวกที่โจทย์ถามเนี่ยเขาหมายถึงเขาจะใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวบอกว่าข้อไหนเป็น สิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นอ่ะซึ่งพอน้องๆดู choice เนี่ยน้องๆก็อาจจะรู้ว่า เออเขาต้องการให้เราพิจารณาว่าอันไหนเป็นรากอันไหนเป็นลำต้นหรือว่าเป็นส่วนใดๆของพืชนั่นเองอ่ะหลังจากนั้นน้องๆก็ไล่ดูทีละ choice ว่า ข้อไหนเนี่ยมันเป็นส่วนไหนของพืชบ้างอ่ะแล้วเราก็จะได้สิ่งที่แตกต่างออกมาก็คือ choice หนึ่งหัวมันแก้วและหัวแครอทเนี่ยเป็นรากที่เหลือ choice ที่เหลือเนี่ยเป็นลำต้นหมดเลยนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ